นูอะไรลูก
ทำหอย อะไรก็ไม่รู้อบชีส
อ้าว
หอยอะไรหนูอ่านที่ กล่องมันสิคะลูก
หอย เอาใหม่เอาใหม่เอาเอาแนะนำตัวแบบ TikTok ดิ
เออ
เออแบบ TikTok ดิแบบ
TikTok ไปหมดไปหมดต้อง TikTok
TikTok ดิแม่แม่หมอนทำอะไรแม่หมอนทำอะไร TikTok ดิ
ทำอะไรคะลูก
เออทำหอย หอย
แมลง
หอยแมลงภู่อบชีสเอาใหม่ เอาเอาอัดยาวเลยเหรอนึกว่าอัดใหม่โทษที
มีอะไรบ้างอะคะในเนี้ย
มี
เครื่องปรุงเนี่ย
ใน ในนี้มี
ถ่ายใหม่ไหมเพราะตะกี้มันติดเสียงฟ้าเอาใหม่ดีกว่า
ไม่ไม่จะเอาเงี้ย
เอา
เอาเงี้ย
เอา
ในนี้มีผักชีมีเนยมีกระเทียมแล้วก็มีเกลือ
แล้วเราก็ไปซื้อไปซื้อหอยจากไหนมาคะเอากล่องมาดูดิ
พรีเซนต์กล่องหน่อย
นี่เราไปซื้อมาจาก ไม่รู้อ่ะ
ไหนเอามาโชว์หน่อยสิลูก
นี่ค่ะ
Green Shell Mussel ใช่ไหมคะ
นิวซีแลนด์
ใช
อ่า
่
หนึ่งกิโลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีหอยเยอะมากเลย
แล้วหนูไม่ ส่วนผสมในเนี้ยค่ะใส่อะไรไปบ้างบอกสิ
ใส่ผักชีใส่เนยใส่ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่เกลือค่ะ
ปริมาณนะคะ
ก็ ใส่เนยไปหนึ่งก้อนมั้งคะ
<laughs> จริงเหรอ
ระวังช่วย
จริง ฮัลโหล ฮัลโหล
จะกินได้ไหมเนี่ยใบหม่อน
กินได้ค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริง แต่ว่าเราเราทำแค่นี้ก่อนนะ
อันนี้หนูทำเป็นครั้งแรกไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วจะกินได้จริงเหรอคะ
กินได้จริงค่ะ
มันจะอร่อยไหมอะ
อร่อย อยู่มั้งคะ
มั่นใจเลยดิ
อร่อยค่ะ
เอ้า ตะกี้ยังไม่มั่นใจเลยสรุปจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ย
อร่อยค่ะ
เอ๊ะลุงจะท้องเสียไหมเนี่ย
ไม่
จริงป่ะ
จริง
โอเค
เดี๋ยวอันสุดท้ายแล้ว
แล้ว แล้วมันต้องอบนานไหมคะลูก
ก็
กินได้แน่นะคะ
กินได้ค่ะ
ไปเรามาเริ่มกันเถอะ สรน
เออ
เดี๋ยวเราจะใส่ชีสเข้าไปด้วยนะคะ นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอโอเคต่อไปเป็นอะไรคะ
ชีส นี่
อ่าอ่านสิคะ
ชื่อว่า เออ
มอสซาเรลล่า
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 <laughs> นี่ถ้าใส่แล้วชีสมันจะยืดเลย
อ่าเหมือนที่ใส่พิซซ่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้วทำไงอีก
เป็นแบบนี้ แล้วเราก็โรยลงไปที่หอยเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
นี่แล้วเราก็โรยลงไป แล้ว
สรุปกินได้แน่นะคะ
กินได้ค่ะ แล้วก็โรยลงไป <laughs> โรยลงไป
นี่ แบบนี้
ใส่ชีสเยอะๆไปเลย มันจะได้อะไร
กดกดไปหน่อยนึงอย่างนี้
ถ้าอบแล้วแป๊บหนึ่งมันจะยืดมากเลยนะ
กดกดไปด้วยชีสอะใส่แล้วกดกดเออกดกดนิดนึงหยิบหยิบตัวหอยออกมาดู
กดกดเหรอ โอเค
หยิบตัวหอยออกมาอย่างเงี้ย
อันนี้หมดหมดแล้วเหรอ
หืมหอยอะ
นี่กล่องหนึ่งอะใช่ไหม
ยังนู่น
อ๋อนึกว่าหมดแล้ว
ยัง
นี่
นี่เห็นไหมโปะอย่างนี้เลยนี่โปะไปอย่างนี้เลยลูก
โปะแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่นี่แหละ
โห
ใส่ใส่ต้องอ่าใช่ต้องกดใส่เยอะๆหรือเปล่า
อืด
เออใส่เยอะๆมันจะได้อร่อย
อันนี้ใส่เยอะๆอะไรนะคะ
ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยเพราะชีสมันจะยืด
ถูก
นี่เราจะใส่เข้าไปอีกอุ๊ย
รันไปไหนแล้ว จัดการเลย ฮะ
มี นี่ ตัวนี้มันน้อยเราต้องใส่เข้าไปเยอะๆเลย แบบนี้นะคะ ส่วนเนยที่เหลือนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกับหอยที่เหลือนะคะ เนยนี้ทำง่ายมากเลยนะคะเราก็แค่เอา เอาครกมาเสร็จแล้วเราก็หั่นรากผักชีกับผักชีใส่ลงไป แล้วก็ เอากระเทียมใส่ลงไป ประมาณถ้าเกิดกระเทียมใหญ่ก็ใส่ไป สิบกว่าอันนะคะ ถ้าเกิดอันเล็กก็ใส่ไปเยอะๆเลย
พร้อมยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอโปะชีสลงไปก่อน
โอเค
ถ้าโปะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันจะยืดไหม
อ่าโอเค
โอเคคัดหนึ่งที อ่ะฝามาปิด
โอ้ เสียบปลั๊กเลยเหรอ
เสียบปลั๊กเลยค่ะ
เราใช้หม้ออะไรคะลูกเนี่ยหม้ออะไรคะ
ใช้
ค่ะ
แบบนี้เหรอ
ใช่
ใช่ละ
อื้อหือ กินได้จริงนะเนี่ย
กินได้จริง แล้วเราก็อบเลย
อ้าวเปิดเลยสิบห้านาทีตั้งเวลาไป
สิบห้านาทีเหรอ
ค่ะ
ตรงนี้เหรอ
หมุนใช่ค่ะ
อืออืออ๋อ
โอ้เตารุ่นนี้มีไฟด้วย
สิบห้านาทีตรงนี้เหรอ
งั้นมาสิบลูก สิบก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
ตรงนี้เหรอ โอเค เสร็จแล้ว
อ่าตอนนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้
ถ้าทำเสร็จแล้วเรามาเจอกัน
บอกว่า สุกแล้วใกล้สุกเดี๋ยวมาดูอีกทีนะในคลิป
ถ้าเกิดมันใกล้สุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้ตอนนี้ชีสเริ่มละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราอีกแป๊บนึงก็จะเสร็จแล้ว น่ากินมาก
สิมันเดือด มันเดือดแล้วน่ากินมากเลยลูก ฝั่งนี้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  โอ้โห หอมแล้วอะ เป็นไงคะตอนเนี้ย
มันเริ่มละลายแล้ว
กลิ่นเป็นไง
กลิ่นหอมมากเลย
จริงเหรอ
นี่
ไหนมาดูสิ
ดูสิอีกแป๊บนึงเราก็จะเอาขึ้นเตา แล้วก็เอาไปเสิร์ฟเลยนะคะ ถ้าเกิดเรากินตอนร้อนๆนี่จะอร่อยมากเลยนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วเหรอ ใกล้เสร็จยัง
เราต้องดูยังไง
ก็ถ้าเกิดสีชีสมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ยกออกเลย
อ้าวปิดฝาได้แล้ว
จริงเหรอ
ขอซ่อมหน่อย
เปิด
อ่ะปิดเลย
ครับ
ปุ๊บ
ปิดเลยปิดเลย
ได้แล้ว
อ่า เป็นยังไงล่ะ
ระวังนะไอ้นี่มันร้อน
ว้าว
อ้าว
เดือดปุดๆเลย
อุ้ยชีสเดือดเดือดเลยอะ
ต้องคีบใส่จานอ่ะคีบใส่จาน
ผมต้องการที่จะซ่อม
ว้า ว ต้องคีบใส่จาน
เอาอะไร
ซ่อม
หนูหนูเลี้ยงให้มันเป็นดอกรูปดอกไม้เอาตรงเอาตรงนี้ตรงเข้าตรง
อึ๊บ เลี้ยง
ที่สตอม
กลางไม่ใช่ค่ะลูก
ไปหาสเต็ก
เอาตรงแหลมแหลมเข้าตรงกลางใช่ใช่
สวย
อุ้ย ใช่
ไม่ฝืนที่บ้านนะ
ๆโอ้
ระวังนะคะมันร้อน
ค่ะ เยอะมาก
โอ้โหเดือดเดือดเลยดูสิ น่ากินมากเลยอะหอมตอนนี้เป็นยังไงคะกลิ่นเป็นไงคะ
มันหอมมาก
แบบ ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
โห เยอะมากนะ เสร็จแล้ว โอ้ตรงนี้มันหักอะ ชีสว้าว กลิ่นหอมมากเลย
หนูต้องหมุนเอาตรงปลายเข้าข้างในลูก อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะสลับเออโอเคแล้วอันนี้ไว้ตรงกลางก็ได้ค่ะ ได้ไหมลูก
ได้ ว้าว เสร็จแล้ว
ไหนช่วยหน่อย ช่วยหน่อยสิคะ
อืม อันนี้ทำง่ายมากเลย
ตอนนี้หอมมากแล้ว
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปเสิร์ฟนะคะ เพื่อทานให้และดูกันว่าผู้ใหญ่เขาจะเป็นยังไง มันน่ากินมากเลย ไปกัน นี่
ไปเลยค่ะ
ผู้ใหญ่อยู่ข้างนอกแล้ว หนึ่งสอง สาม เสร็จแล้ว
เราเสียเวลากัน
ไหน
นี่
เดินถ่ายรูปชื่นชมทัศนียภาพ
ว้าว
เออก็มันสวยอะญี่ปุ่นอะเรื่องกินเอาไว้เลยอะ
เดิน เดินหลงเข้าไปในหมู่บ้านเขา
เออแล้วก็แบบชื่นชมหมู่บ้านทำไมสวยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาลุงเอ็มลุงหนู
ใครจะชิมเป็นคนแรกคะ
นี่นี่นี่ชิมชิมชิมแล้ว
ใครจะชิมเป็นคนแรก
ฝีมือใบหม่อนนะเนี่ย
อะไรนะ
สักครู่สักครู่
อ่า
เร็ว
ไอ้
อ่ะให้ลุงเอ็มให้ลุงเอ็มชิมฝีมือพี่ใบหม่อนอ่ะพี่ใบหม่อน
มาครับ ขอบคุณครับ
ไอ้
โอ้แต่งจานมาซะด้วย
ท่อระบายน้ำมันนะ
อ่า
อ๋อ
สะอาดโคตรโคตร
มีปลาคาร์ฟว่ายนะ
อ่ะแล้วปา
มันสะอาดเพราะนี่เว้ย
นู่นนู่นนู่น
นุชชิมชิมชิม
ได้ได้ดูข่าวปะ
ชิมนู่นชิมต้องร้อนร้อน
เป็นชิมเป็นกำลังใจให้
ปีเนี้ยเขาย้ายปลาคาร์ฟไปไว้ในทะเลสาบเพราะว่าเขาจะทำความสะอาดท่อระบายน้ำอะไรเงี้ย
น้องใบหม่อนหน่อยจี้
หนู
โอ้ยใบหมอน
อ้าว
หนูหนึ่งชิ้นหนูหนึ่งชิ้น
น่ากินจังเลย
หนูเราต้องกินตอนร้อนๆนี่นะ
ถ้ากินร้อนๆนี่เรา
เดี๋ยว
อ่ะป้าชิม
ไอชีสมันเย็น
เอาเลยเลย
อ่ะให้เหรอ
ชิมหน่อยเร็วใบหม่อนเขาจะ
อร่อย
อร่อยนะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
หอมนำมาอยู่แล้วไง
เออหอม
กินเลย
อืม
อ
ฝีมือืใบหมอนเลยนะ
มเป็นยังไงคะ
อืมอร่อยมาก
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยแน่นอนเลยครับ
อื มเป็นยังไงคะ
อร่อยมากเลย
ไหนไหนไหนมาดูคนทำสิ
อืม
<laughs> ดูหน้า
อืมอร่อยอร่อยจริง
อร่อยอร่อย อร่อยมากเลย
โอ้โหโอ้โหวิ่งตุบตับตุบตับตุบตับ
เยี่ยม
<laughs> เด็กๆวิ่งเล่นกัน
เยี่ยม